แต่ว่าทุกข์ใจอย่างหนึ่ง
เรื่อยครับคุย
ทุกข์ใจเรื่องร่างกาย
เพราะว่า ของค่ะ
เอาเดี๋ยวจะขับของให้
ของของที่เราทำด้วยกันน่ะ
หาหลังมา
มันยังไม่คายังคาใจกันอยู่ค่ะ
เออเออ อ๋อโอเค เอาของเราออกก่อนดีครับ <laughs> มันปวดตรงไหน
ปวดตั้งมันอื่นตั้งแต่หัวแล้วก็ลงขา
อ่ะเอาเดินไปหน้าอีกหน่อยนะ เอาขับออกแล้วนะ ขับให้ขับไปไหนเนี่ย
ขับไปที่เจ้าของ
แล้วก็แล้วเรื่องของความสำเร็จ
เออแต่ละคน เอ้าก้มปวดมากี่ปีแล้ว
เรามันก็ติดหมดเลยใช่ไหมครับ
เกือบสองปีแล้วค่ะ
เอาเตรียมตัว
เออ คุยอะไรเหมือนจะได้ก็ไม่ได้เหมือนวันจริงๆก็ไม่ได้บางทีก็ทำแบบนี้คุยกันว่าจะดีดีแล้วพอถึงเวลาตกลงแล้วก็
พบกับชีวิตใหม่ ลุกเดินโล่งไหม
ตกลงแล้วก็หลุดเป็นแบบเนี้ยเหมือนคนซื้อหวยผิดตัวหนึ่งถ้าซื้อหวยในผิดตัวหนึ่ง
กลับแล้วนะคะ
ดีนะครับ เดินทางปลอดภัยนะ
ผมทำงานเกี่ยวกับ
กลับแล้วนะคะ
โชคดีค่ะโชคดีค่ะ
ก่อสร้าง
เป็นไง
ก็เลยทำ
ยังยังขาน
หลังโล่งยัง เอาหันหลังมา เอาสร้อยออกมาสร้อยออกมาก่อน ยืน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 หันหลังมาหันหลังมา
อ่าใช่ครับ
ไป
บูชาได้เลยไหมครับครับบูชาได้ครับบูชาก็เอาฮะอ๋อรุ่นหนึ่งใช่ไหมแต่ว่าถ้าถ้าเรามาวันหนึ่งก็จะบูชา
เอาเดินดูลงไหม
ใช่ไหมครับอ๋อครับแล้วก็มัน
เป็นไง
มันต้องพกแบบไหนเป็นพกสร้อยแบบ
ค่ะดีขึ้นแล้วค่ะ
ดีขึ้นแล้วค่ะ
ใช่เลย
ค่ะ
หันหลังไป หันหลังไปศูนย์ถึงร้อยลงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
อ่า
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ได้ได้
เออโชคดีนะเดิน
อ่า
ขอบคุณ
ทางปลอดภัยนะ
ได้
เอาผมน้ำมนต์มา เอาหัวมา
อืม
เอามานี่ เร็วไปด้วยนะดูเยอะๆนะ
อืม ใช่ครับ
ต้องกระถางให้รับบ่อยๆนะ
อืม
จะทำบุญนะสักสักสามร้อยเลยจะได้ดีนะ
เพราะว่า
วัดไหนก็ได้นะ
ค่ะ
โชคดีนะเดินทางปลอดภัย